ร้องเรียนที่เรามาเนี่ย บอกว่าช่วยพูดให้หน่อยเพราะขณะนี้เนี่ย องค์กรตำรวจตกต่ำเพราะบุคคลคนนี้ เข้ามาแทรกแซงเข้ามาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจทั่วประเทศเอาคนของตัวเองเข้ามาเป็นใหญ่ ขนาดลูกน้องตัวเองดำรงตำแหน่งอยู่ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ยังย้ายลูกน้องตัวเองเอาตำแหน่งไปขายหากินพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดดู นะครับ ไม่เคยปราบปรามอาชญากรรมวันๆมีแต่แสวงหาประโยชน์เกี่ยวข้องกับน้ำมันเถื่อนเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์เกี่ยวข้องกับการ โยกย้ายเอาตำแหน่งไปซื้อขายหากินเข้ากระเป๋าตัวเอง มันอัปยศขนาดไหนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนให้คำมั่นสัญญาพอจบโรงเรียนนายร้อย แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้องค์กรตำรวจมีแต่ความตกต่ำย่ำแย่ทุกวันนี้ไม่มีความที่จะมีความสง่างามหรือมีเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์หรือมีเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการตำรวจ คุณจำได้ไหมครับว่าคุณไปโรงเรียนนายร้อยเนี่ย นะครับเวลาคุณได้กระบี่เนี่ยคุณเคยให้คำมั่นสัญญา ต่อ นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไรบ้าง คุณไม่เคยสนใจ วันนี้หน้าที่ของคุณคือกอบโกยผลประโยชน์บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับวันนี้รัฐบาลบริหารงานมีม็อบเริ่มออกมาข้าวชาวนาปลูกข้าวขายได้เกวียนหนึ่งแค่ ห้าพัน บาท เริ่มมีชาวสวนทุเรียนออกมาเริ่มมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ออกมา นี่คือความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทั้งนั้นที่ประสบข้อกรรม ไปหวังพึ่งเจ้าที่ตำรวจ นะครับ น้อยมากที่เจอตำรวจที่ดีที่เอาใจใส่ต่อพี่น้องประชาชน มันคือความทุกข์น่าเวทนาของข้าราชการตำรวจที่ดีๆไม่มีเส้นสาย คุณก็ต้องรอไปนะครับ บางคนเป็นรองสารวัตรมาสิบกว่าปีไม่มีเส้นสายก็อยู่เป็นพนักงานสอบสวนไปตลอดชีวิตโดยที่ไม่มีความก้าวหน้า ไม่มีจิตวิญญาณของความเป็นข้าราชการตำรวจที่เหลืออีกแล้วเพราะ เห็นคนอื่นไม่ได้ทำงาน นะครับไปอยู่เป็นประชาสัมพันธ์ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ คนที่มาอยู่หน่วยงานประชาสัมพันธ์คือคนที่คือก็เรียกว่าคนที่ล้มเหลวด้านการปฏิบัติหน้าที่ ก็คือไม่มีฝีมือในการปฏิบัติหน้าที่ในโรงพักปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆจึงต้องมาอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เพราะคุณ ล้มเหลวของภาคปฏิบัติ เช่นเดียวกัน นะครับวันนี้ ตำรวจ อยู่ด้วยอะไรครับ อยู่ด้วยความมีศักดิ์ศรีไหม ลองถามตัวเองสักคำไหมว่า วันนี้พวกคุณน่ะยังมีเกียรติและศักดิ์ศรีไหมที่ประชาชนหวังจะพึ่งได้ไหม กระบวนการ call center นะครับ ถ้าไม่ถูก ประเทศจีนกดดันอย่างหนัก รัฐมนตรี รัฐมนตรีของจีนเดินทางมายังไทยหลายครั้ง จนกระทั่ง นายกรัฐมนตรีไทยคุณอุ๊งอิ๊ง ต้องเดินทางไปยังประเทศจีน เพราะอะไรไหมครับ เพราะไม่มีคนไหนให้ความสนใจกับรัฐมนตรีของจีน จนวันนี้ เกิดจากการผลักดันของประเทศจีน ต่อพม่า ในการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ รัฐบาลไทย โดยจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในการ ตัดสัญญาณ อินเทอร์เน็ต ยุติการขายน้ำมันให้กับประเทศพม่า แล้วข้อมูลที่มีการโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับนายพล ก็มาจากข้อมูลของรัฐมนตรีจีน ให้กับรัฐบาลไทย จึงมีการย้ายผู้การ ที่เกี่ยวข้องกับ บ่อนการพนัน ในประเทศพม่า พี่น้องประชาชนครับ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ วันนี้ ไม่รู้ว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ท่าน พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รู้จัก ดาบเดชไหมครับ ดาบเดช เอาชื่อพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ไปเดินสายเก็บเงินรับหน้าเสือเคลียร์ อ้างว่าเอามาเคลียร์ให้กับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ผมมีบัญชีม้า ของดาบเดช ที่อ้างว่าเป็นเด็กของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ เก็บเงินเจ้าของเว็บพนันเก็บเงินธุรกิจผิดกฎหมาย จำนวนมากเป็น ดาบตำรวจที่มือหนัก ทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวา ถ่วงด้วยลูกลูกตุ้มน้ำหนัก ในการเรียกรับในการเก็บเงิน ธุรกิจผิดกฎหมายทั่วประเทศ ฝากทั้งท่านผู้บัญชาการ ไตรรงค์ผิวพันธ์ว่ารู้จักดาบเดชไหม นะครับถ้าหากว่าไม่ใช่ ผมก็ต้องกราบเรียนท่านพลตำรวจโทพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ให้ช่วยตรวจสอบด้วยว่าจริงหรือไม่ที่มีประภาคประชาชน คนจีน นะครับหรือคนที่ทำผิดกฎหมาย มาร้องเรียนกับผมว่า ดาบเดชอ้างชื่อพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ไปเก็บเงินเจ้าของเว็บพนันไปเก็บเงินธุรกิจผิดกฎหมายทั่วประเทศ นี่จริงหรือไม่ผมไม่ยืนยันแต่ประชาชนร้องเรียนมาว่าเป็นเด็กของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ชื่อดาบเดช นะครับ ยศนายดาบ ใหญ่กว่า พันตำรวจเอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ แต่ละวันนี้ มีการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์จริงหรือไม่ ตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมา กระบวนการคอลเซ็นเตอร์ ลอยนวลมาอย่างยาวนาน เพราะอะไรครับ เพราะมีการเคลียร์กันหรือไม่มีการเคลียร์เว็บพนันออนไลน์ลงในถังจริงหรือไม่ มีการเก็บเงิน เงินกู้ออนไลน์จริงหรือไม่ มีการเก็บเงินพวกอินเดีย พวกคนจีนสีเทา ที่ค้าขายธุรกิจผิดกฎหมายหรือไม่ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ทำคดีเว็บพนัน ยกตัวอย่างคดีสี่บอ ของคุณดิวอิสรา พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คดีสี่บอศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง สี่พี่น้องตระกูลสี่บอ รองโด่ง นะครับเป็นรองผู้การของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ เป็นผู้คุมสำนวนของพี่น้องสี่บอ มีการจับแถลงข่าวใหญ่โตสองบอแรกนะครับ แล้วต่อมา มีหนึ่งบอ หนีไปซ่อนอยู่บ้านของนักการเมืองชื่อดังระดับประเทศ เป็นระดับหัวหน้าพรรคการเมือง กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์รู้ แต่ไม่จับ คดีนี้รองโด่ง เป็นหน้าห้องของรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ ทำคดี มีการวิ่งเต้นจากสำนักงานอัยการ ท่านหนึ่ง แล้วรองโด่งเนี่ยนะครับ สำนักงานการสอบสวน มีการขอ ข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องของสี่บอ ซึ่งเป็นคดีนอกราชอาณาจักร ในขณะนั้นรองโด่งไม่ยินยอมส่งเอกสารให้ จนทำให้คดีนี้ ถูกยกฟ้องในชั้นศาล ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่ามันคือปาหีทั้งนั้น มันไม่ได้เป็นเรื่องจริงเลยที่มีการบอกว่าจับเว็บพนันออนไลน์หมื่นล้านจับเว็บพนันออนไลน์ หลายพันล้าน ถ้าคุณจะจับเว็บพนันออนไลน์ระดับหมื่นล้าน คุณต้องไปจับสวัสซัวครับ เพราะสวัสซัวเนี่ย นะครับเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทย สวัสซัวเนี่ยเป็นเจ้าของโปรแกรมเมอร์ ที่ขายเว็บออนไลน์รายย่อยขายแฟรนไชส์ให้กับเจ้าของเว็บพนันทั่วโลกทั่วประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยคนที่จะมีเงินหมื่นล้านได้ ในประเทศไทยมีอยู่แค่ สองสามคน นะครับและสองสามคนเนี่ย ก็มีความเกี่ยวพันกับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ก็คือสวัสซัว สวัสซัวเติบโตมาได้จาก กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ดูแลกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ เป็นอย่างดี นะ ผมบอกให้เลยว่าดูแลกองบัญชาการไซเบอร์เป็นอย่างดี เอาเงินสนับสนุนตำรวจระดับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ระดับผู้บัญชาการเนี่ย นะครับ มาทุกยุคทุกสมัยเนี่ย นะครับสร้างความร่ำรวยให้กับตำรวจ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ เป็นอย่างมาก คดีสี่บอเช่นเดียวกัน พี่น้องประชาชนไปดูได้เลยครับว่ามีการอายัดทรัพย์สินของสี่บอไหม วันนี้ศาลยกฟ้องคดีสี่พี่น้องก็คือสี่บอ โดยไม่มีความผิดแม้แต่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คนถูกลงโทษก็แค่สมุน นะครับที่เป็นม้า ที่เป็นบัญชีม้า ไม่เห็นเจ้าของเว็บพนันโดนศาลตัดสินจำคุกเลยเพราะ มีการวิ่งเต้นเคลียร์กัน สี่บอมันเป็นตัวอย่างชั้นดี อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่ผ่านมา call center นะครับ ไม่ทำคดีเลย จำนวนนับล้านคดีเนี่ย ที่มีการแจ้งมายังกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ย ถูกกระจายไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศให้กับพนักงานสอบสวนตามโรงพักต่างๆทั่วประเทศ นับล้านคดี